ญคุณพระรัตนตรัย ถูกไหม แต่ถ้าเราสวดเพื่อให้รวยให้รวยอ่ะ สวดด้วยกิเลสไหม กิเลสนะ แสดงว่าเธอสวดนี่เธอมีของแลกเปลี่ยนนี่มีเงื่อนไขอ่ะ เธอไม่ได้สวดสรรเสริญ ฉันจะสวดกี่ศพกี่จบแล้วเฮงเฮงกี่รวยอย่างนั้นเหรอ อย่างนั้นไม่ใช่ ทุกคำสวดเป็นบาปหมดเพราะประกอบด้วยตัณหาความอยาก ทุกคำสวดเลย ถูกไหม เพราะมันสตาร์ทด้วยความอยาก อยากรวยอยากเฮง อยากถูกหวยรวยลอตเตอรี่ใช่ไหมครับ เอายกตัวอย่างใส่บาตรพระ ยกตัวอย่างนะใส่บาตรพระ ใส่บาตรพระชุดหนึ่งสามสิบบาทห้าสิบบาท แต่ตอนอธิษฐานจิตบางคนไม่ค่อยมีโอกาสใส่บาตรพระ พอพระเดินมาอุ้ยมีโอกาสใส่บาตรพระอธิษฐานจิต สาธุการที่ข้าพเจ้าได้ใส่บาตรในเช้าวันนี้ อีกสองวันหวยก็จะออกแล้ว <laughs> ขอให้ถูกเลขท้ายสองตัวก็ยังดี สังเกตไหมครับ ชุดหนึ่งสามสิบบาทห้าสิบบาท ถูกหวยรวยลอตเตอรี่สองเลขท้ายสองตัวกี่บาทครับ สองพัน
โอ้โหแสดงว่าซื้อทุกงวด
สอง สองลงทุนสามสิบบาทหรือห้าสิบบาท แล้วมันได้ สองพัน น่ะ เขาเรียกว่าค้ากำไรเกินควรใช่ไหม เห็นยัง ไม่ได้น้อมเพื่อที่จะถวายแด่สงฆ์เลย แต่ว่าเพื่อที่จะหวังไอ้ตรงนี้ ฉะนั้นจิตมันไม่บริสุทธิ์แหละ การใส่บาตรนั้นผลก็จะไม่เต็มร้อย มันได้ก็ได้น้อย เห็นไหมครับ ฉะนั้นการสวด สวดเพื่อสรรเสริญคุณนะครับ สรรเสริญคุณนั่นเอง เนาะ เวลามันหมดแล้วว่า
อ่าพักเที่ยงเดี๋ยวพรุ่ง
แล้วพรุ่งพรุ่งนี้ผมไม่มีโปรแกรมแล้วใช่ไหม พรุ่งนี้ผมไม่มีอะไรแล้ว
มีค่ะมีตอนที่ช่วงมีเสวนา
มีนิดหนึ่ง
ไงคะ
อ๋อ เสวนาใช่ไหม
เสวนาที่เราจะกลุ่มกันนะคะ
เออเดี๋ยว เดี๋ยวเห็น เห็น เห็นครูทิพย์บอกว่าเสวนาจะมีเพื่อนของครูกล้วย
เดี๋ยวก็จะมีเดี๋ยวมีมีหลายคนมีด้วยกัน
ด้วยใช่ไหม